บ้างเอ่ยหลังจากเจอมรสุมดราม่ามาหนักเลยช่วงหนึ่ง
ได้ไหม สภาพจิตใจดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ แล้วก็ทำงานหนักมาสักพักแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องดราม่าแล้วค่ะ
อืมครับ
จริงๆช่วงเวลาช่วงเวลานั้นมันมันหนักสำหรับเจนนี่ขนาดไหนคะ
ก็น่าจะเป็นหนักสุดในชีวิตแล้วค่ะ
อืม
ก็ร้องไห้ทุกวันค่ะ
อืม
แล้วก็ ร้องไห้ทุกวันแล้วก็ไม่กินข้าวน้ำหนักลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมรวบรวมสติหรือว่าอะไรยังไงให้แบบว่าเราต้องลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งได้ครับ
อืมกลับมาฮึบ
อืมก็ดาวไปประมาณสองอาทิตย์ค่ะแล้วก็เหมือนน้องในค่ายแล้วก็รวมถึงลิลลี่เขาก็
อือหือ
ยังอยู่ข้างๆนะเมื่อไหร่จะทำเพลงให้คะรออยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเราลุกขึ้นช้าน้องๆก็จะเดินไปข้างหน้าได้ช้าลงเราก็เลยต้องรีบฮึบตัวเองขึ้นมาทำงานต่อแล้วก็สร้างค่ายต่อค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างนั้นตอนนั้นเราท้อจนเรารู้สึกว่า
อ่า
อยากออกจาก
อยากออก
เออ
วงการ
เลิกไหม
เลยไหม
ไม่เอา
ไม่ไม่
แบบไม่อยากอยู่แล้ว
และอะไรเงี้ย
อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
วงการนี้
อืมไม่ได้อยากออกในวงการแต่ก็ไม่อยาก ต้องแจ้งตรงๆว่าตอนนั้นไม่อยากเจอสื่อเพราะว่า
อืม
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีทัวร์ลงอีกโดนด่าอีกทุกครั้งที่มีข่าวก็จะมีคนด่าตลอดก็เลยแบบไม่อยากไม่อยากเป็นข่าวตอนนั้นค่ะ
อืม อืม ค่ะ
อือหือ
แต่ว่าลืมไปว่าด้วยหน้าที่การงานแล้วก็การทำเพลงของเรามันก็ต้องใช้สื่อในการโปรโมตต่างๆเราก็เลยคิดว่าเราต้องแก้ไขแล้วก็รีบเดินหน้าค่ะ
อืม
อือหือ
ตอนนั้นกลัวไหมด้วยกระแสต่างๆมันจะแบบค่ายเราอาจจะไปไม่รอดเพราะคนไม่สนับสนุนแล้วก็โจมตีต่างๆนานา
ใช่ค่ะหนูคิดว่าตอนนั้นค่ายคงจะแบบไม่มีแล้วต่อไปแต่ว่า
อืมอืม
คิดไปคิดมาสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องดูกันที่ผลงานในเมื่อถ้าเราตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดหนูแล้วหนูก็เชื่อว่ายังไงคนไทยก็ต้องให้โอกาส
อืม อืม
แล้วก็ต้องกลับมาเสพผลงานเราแน่นอนค่ะ
จริงๆตอนนั้นมันกระทบขนาดไหนคะแบบงานที่แบบโดนปฏิเสธไปเม็ดเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย
ลดลง
อืม
ค่ะ
เยอะมากค่ะก็แทบจะไม่เหลืองานสักชิ้นเดียวเลยค่ะ
อืม
ทุกงาน cancel หมดแต่หนูก็เข้าใจเพราะว่าการที่เป็นข่าวเสียๆงานมันก็จะมีสินค้าอะไรก็จะโดนไปด้วยแล้วก็เลยโดน
อืม
cancel รีวิว cancel คอนเสิร์ตบ้างแล้วก็รวมถึงภาพยนตร์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลารับแต่ละสายเวลาโทรมาปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
ที่มัน ค่ะ
เขาเขาบอกเหตุ
สุดเลยไหมคะหรือว่ายังไงหรือเขาบอกเหตุผลยังไงบ้าง
อืม
อ่าหมายถึงยังไงนะคะ
เวลาจะเวลางานเขาโทรมา
งานที่โทรมา
โทรมา
cancel
อ๋อ
cancel
ปฏิเสธงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเงี้ย
เตรียมใจไว้แล้วค่ะเพราะว่าเหมือนงานที่ติวดิวไว้ก็จะเมมเบอร์ไว้อยู่แล้วพอโทรมาปุ๊บ
อืม อืม รู้ละ
อืม
อืม
แน่นอนเราก็โอเคค่ะเหมือนบางคนเราก็เลือกที่จะทักไปถามด้วยซ้ำงานใหญ่ๆว่าพี่ยังโอเคไหมคะถ้ายังถ้าไม่โอเคตอนนี้พักหนูก่อนไหมหรือว่าแคนก็ได้หนูก็ยินดีที่จะคืนเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นหลักล้านแหละเนาะ
อืม
หลักล้านค่ะ
แล้วแล้วช่วงนี้สถานการณ์มันกลับมาดีหรือยังคะเช่นว่างานกลับเข้ามาเหมือนเดิมหรือยัง
กลับมาปกติเหมือนเดิม
อืมงานเยอะค่ะเยอะกว่าเดิมด้วยตอนนี้ขอบคุณพี่ๆที่ให้โอกาสขอบคุณเจ้าของแบรนด์ทุกคนที่กลับมาแล้วก็คอนเสิร์ตก็เต็มเต็มเดือน
อืม
จริงๆตอนนั้นเรียกความเชื่อมั่นกับลูกค้ากลับมายังไงไหมคะ
อืม
ตอนนั้นไม่มีอะไรเรียกความเชื่อมั่นได้เลยค่ะเพราะว่าข่าวออกทุกวันทุกวันแต่ว่าเรา ก็ในโซเชียลของเราอะค่ะโซเชียลสำคัญเหมือนเรายังมี เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจแล้วเราก็สร้างผลงานใหม่ขึ้นมาให้ เอฟ ซี กลับมาเสพให้ เอฟ ซี กลับมาชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงงานเขาก็ต้องกลับมาจ้างเรา
มันก็จะมีคนบางคนมองภาพลักษณ์ว่าเวลาเราทำอะไรเราอาจจะแบบโดนดราม่าตลอดเวลายังเจออยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เจอค่ะเจอตลอดเดี๋ยวนี้ก็โดนด่าทุกวันค่ะ
เออ ค่ะอย่าง โอ เอ็ม วี ออกมาใหม่ก็โดนว่าเออ
โดนค่ะต่อให้ทำดีที่สุดสำหรับเราแล้วมันก็ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคนอื่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วยอมรับแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนโอเคโดนด่าแล้วร้องไห้แต่นี้โดนด่าก็ทำให้เรารู้สึกสตรองขึ้นค่ะไม่เป็นไรแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างอย่างเรื่องปัญหาหนี้สินของคุณ
ไป
คุณแม่
แม่อะค่ะจริงๆตอนนี้คือเคลียร์หมดแล้วหรือยังไงไหม
ถ้าถ้าที่ถ้าที่หนูรู้จักเนี่ยเคลียร์หมดแล้วค่ะแต่หนูก็ไม่รู้ว่ายังมีอีกไหมอาจจะร้อยสองร้อยพันสองพันอาจจะตกหล่นอยู่บ้างก็มาได้ตลอดค่ะอันนี้ไม่ติด
แสดงว่าตอนนี้ไม่ได้มีเจ้าหนี้คนไหนที่มาแสดงตัวแบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่คะเจนนี่ของแม่
เคลียร์ไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคะ
เคลียร์ไป
หลักล้านค่ะ
อ
หลายล้านอืยู่
ม
สี่ห้าล้าน
ก็คือ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ก็คือเคลียร์หมดนะตอนที่เป็นข่าวตอนนั้นเลยไหมคะหรือว่า
มีหลังๆมีมาอีกค่ะแต่ว่าเหมือนเจ้าหนี้บางท่านเขาก็ไม่ได้มาออกสื่อก็ทักไปเป็นการส่วนตัวเลยอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
อืม
มีค่ะก็เคลียร์เลยแม่จำได้บางทีไม่ต้องมีหลักฐานถ้าจำได้ก็จ่ายเลยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เรื่องของคุณแม่เราก็ถือว่าเคลียร์แล้ว คลีนแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
อืมทุกวันนี้ ใช้อะไรเป็นการผลักดันตัวเองในกำลังใจในการทำงานบ้างคะ
ใช้น้องๆในค่ายค่ะเป็นแรงผลักดัน
เออ
เหมือนอนาคตของเขาทั้งยี่สิบกว่าคนอยู่กับเราเราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เขาก่อน
อืม
ถ้าถ้าเราสร้างความเชื่อมั่นให้เขาได้เขาก็สบายใจที่จะอยู่กับเราแล้วก็มีความสุขในการทำงานในทุกๆวันค่ะ
อืม
อย่างน้องที่ออกไปก่อนหน้านี้มันส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นลูกเด็กเด็กในสังกัด
อืมเด็กใหม่ๆ
เราไหมคะ
ถ้าถ้าเด็กเดิมจะไม่ไม่ส่งผลค่ะเพราะว่าทุกคนอยู่กับหนูตลอดเวลาเหมือนน้องบางคนที่ออกไปก็ไม่ได้อยู่กับหนูด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเขาก็ยังให้ความเชื่อมั่นหนูคือคนเรามันเจอไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็สนิทสนมไม่เหมือนกันบางคนสนิทมากก็เชื่อมั่นเยอะหน่อยบางคนไม่ค่อยได้คุยเขาก็คิดไปต่างๆนานา
อืม
ทีนี้จากเหตุการณ์นั้นเราต้องมีการเพิ่มสัญญาหรือมาตรการให้กับเด็กที่ที่อยู่
อ่าตั้งแต่เป็นข่าวตอนนั้นพอวันที่หนูลุกขึ้นสู้อะค่ะหนูก็บอกทุกคนว่าใครจะอยู่ก็เซ็นสัญญาอีกสองวันถ้าใครจะออกก็ออกได้เลยค่ะตอนนั้น
อืม
ทีนี้ข้อตกลงในสัญญามันจะต้อง
อืม
ลองเปลี่ยน
ชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะใช้ทนายมีมีทนายมีฝ่ายกฎหมายตอนนี้ค่ายเพลงก็เหมือนมันมันดูแบบเยอะขึ้นเพราะว่ามีทั้งฝ่ายกฎหมายมีฝ่ายบัญชีมีมีทุกอย่างอะค่ะ
อืม
ส่วนแบ่งอะไรคือเคลียร์ตกลงชัดเจนไม่มีปัญหาตอนหลัง
ใช่ค่ะมีในสัญญาชัดเจนหมดเลยค่ะ
ตอนนี้มี
อืม
แต่เรารอบคอบมากขึ้น
น้องๆอยู่ทั้งหมดกี่คน
อ่ารอบคอบมากขึ้นค่ะ
มีน้องอยู่ใน
อืม
ยี่สิบห้าคนค่ะ
และก่อนหน้านี้มีออกไปเยอะไหมฮะ
อืม
ออกไปห้าคนค่ะ
ห้าคน
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กับเรื่องคดีกับเด็กที่ออกเอ่อน้องป้องน้องก้าวเขาไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วอะ
น้องเก้าอะไรเงี้ย
ของน้องเก้าก็ศาลนัดไต่สวนเมื่อวันที่เก้าค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ไปเพราะว่าเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่อุบล
อืม
แล้วก็อีกอย่างทนายบอกว่ายังไม่ต้องไปก็ได้
อืม feedback จาก
ทิศทางมันจะไป
เป็นเป็นคดีอาญาก็เลยยังต้องไต่สวนกันก่อนถึงจะรับฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรามีจุดยืนยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องการไกล่เกลี่ยเรื่องคดีตรงนี้อะไรเงี้ย
เรื่องน้องเก้าตอนนี้หนูไม่ว่าศาลจะตัดสินยังไงรับได้หมดเลยค่ะ
อืม อืม
แต่อย่างก่อนหน้านี้จริงไหมที่เราให้เงินเขาหนึ่งล้านเพื่อจะให้ยุติคดี
จบปัญหา
ก็มีคุยหลังบ้านค่ะมีคุยหลังบ้านเรื่องตัวเลขแต่ไม่ลงตัวกัน
อืมเหมือนเหมือนหลัก
แต่ทางนนท์เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับข้อตกลง
การติดต่อ
การติดต่อ
จากจากฝั่งของ
คือเราไม่ได้คุยตรงกันค่ะ
ๆอืม
มีคนกลาง
เดี๋ยวมีคนคุยคนกลางแล้วเราก็
คนกลาง
คนกลาง
ไม่รู้ว่าคนกลางถึงขนาดไหนแต่ว่าก็มีการคุยแน่นอนค่ะ
อืมข้อเรียกร้องหลักของเขาคือต้องการให้ลบ เอ็ม วีจริงๆเรามองตรงนี้ยังไงคะ
ค่ะ ไม่อยากลบค่ะเพราะว่า
อืม
เพลงเนี้ยคือ สามร้อยห้าสิบ ล้านวิวถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะแต่จริง ๆ แล้วต่อให้ต้องลบเพลงที่มีแค่ สิบ ล้านวิวอ่ะพี่มันก็เสียใจเสียใจแน่นอนเพราะว่าผลงานทุกงานที่ทำออกมาคือตั้งใจมาก แล้วเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอคือหนูตั้งใจแต่งมากๆ แล้วมันเกินความคาดหวังอะค่ะสามร้อยห้าสิบ ล้านวิว มันไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะทำได้อีกไหมเราจะแต่งเพลงได้ขนาดนี้อีกไหมมันก็ไม่รู้อนาคตค่ะ
อย่างสามร้อยห้าสิบล้านวิวมันได้รายได้ประมาณเท่าไหร่จาก YouTube ที่เรา
ก็ถ้าเป็นยอดวิวใช่ไหมคะก็ประมาณสี่ล้านกว่า
ๆและยอดรายได้
ก็เนี่ยค่ะเป็นยอดวิวอย่างเดียว เป็นเป็นพวก
ยอดจาก YouTube
สี่ล้านกว่าๆใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยัง
ก็ตกลงไม่ได้เพราะทางโน้นเขาก็ยืนยันว่ายังไง
ก็อยากให้ลบอยู่
เราก็ยืนยันว่าไม่ลบ
หนูหนูไม่ขอสร้างประเด็นต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าไม่ว่าศาลจะบอกยังไงจะแพ้หรือจะชนะยอมรับได้หมดเลยค่ะ
แสดงว่าเรารอคำ
สั่งให้ลบ
ถ้าศาลบอกว่าต้องลบก็ต้องลบค่ะ
อย่างล่าสุดที่ผ่านมานี้ทางทนายว่ายังไงบ้าง
ทนายบอกว่าสบายใจได้เลยทำงานดีกว่าค่ะ ทนายก็บอกว่าพี่เขาก็ทำเต็มที่เขาก็หนูก็ไม่ได้คือต่อให้ทนายมายืนยันว่าเราชนะหนูก็ไม่สบายใจหรอกค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเต็มที่ดีกว่าไม่ว่าจะลบหรือบวกได้หมดเลยค่ะ
อย่างในใจลึกๆเราอยากจะไกล่เกลี่ย
โอกาสไกล่เกลี่ยมีไหม
ได้ค่ะไกล่เกลี่ยได้
คุยกันแบบไม่มีคนกลางอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ พร้อมรับโทรศัพท์ตลอด
มีโอกาสได้เจอกันไหมคะแบบล่าสุด
ยังไม่เคยเจอค่ะ จริง ๆ ก็ถ้าอยากอยากไกล่เกลี่ยเพราะว่าเผื่ออนาคตต้องร่วมงานกัน
เจนนี่เคยคิดไหมว่าเราจะติดต่อเขาไปเองโดยที่ผ่านเราเลยอย่างเงี้ย
เอ่อเมื่อก่อนคือติดต่อตลอดแล้วคือตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าถ้าติดต่อไปแล้วมันจะเป็นยังไงคะก็เลยไม่ได้ติดต่อเลย แล้วก็พอมันถึงในกระบวนของกฎหมายแล้วเราก็คิดว่าให้เสร็จตรงนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
คือถ้าเขาโทรมาเราก็ยิน
ก็รับ
แต่แต่เราจะเป็นฝ่ายรอดีกว่า
ใช่ค่ะรอดีกว่า เพราะว่าเราเคยทักไปแล้ว แต่ในเมื่อมันถึงกฎหมายแล้วก็ให้กฎหมายจัดการไปเลย
อย่างคิดไปมีไปทำบุญมาเพราะว่าปีนี้เราโดนหนักมาก
มีค่ะเชื่อเรื่องเบญจเพสด้วยค่ะวันยี่สิบห้าปีไปสองอาทิตย์ปุ๊บก็เจอข่าวเลยก็ทำบุญหนักมากค่ะทำทั้งในวัดทำทั้งในครอบครัวแล้วก็ทำทั้งคนผู้คนที่เจอรอบ
เช็คดวงมาเช็คดวงมา
เช็คค่ะเช็คบ้าง
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าปังหรือยังไงคะ
เขาบอกว่าเบญจเพสร้ายต้นปีปลายปีจะดีค่ะ
มันเหลือเดือนนึงนะลูก
อีกเดือนเดียวค่ะ
เห็นว่าอีกสองปีมีแนวโน้มว่าจะแพลนวิวาห์
ก็อยากมีครอบครัวค่ะ อยากอยู่เบื้องหลังเต็มตัวเลยด้วย แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะทิ้งงานนี้ไปเลยก็ไม่ใช่ แต่ก็อยากมีลูกให้แม่อยากมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าครอบครัวเล็ก ๆ แล้วมันเหงาเหงาบางทีใช่ค่ะ
แพลนไว้เมื่อไหร่ยังไงคะ
และนี่แล้วแต่เขาค่ะเขาก็พูดไว้ว่าปีหน้าสองปี
ก็คือเราเขาขออย่างเงี้ยเหรอครับถ้าเกิดขอวันนี้ก็พร้อมเลย
เรามั่นใจเรามั่นใจว่าคนนี้แหละที่เราจะฝากชีวิตไว้ด้วยได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ค่ะ เพราะว่า อยู่กันมานานแล้ว แต่ก็ไม่รู้อนาคตเนาะ
อืม
ไม่ไม่การันตีค่ะแต่ก็สบายใจถ้าจะแต่งก็แต่งอ่ะอยู่โอเค
อืม จริงๆ จับมือดราม่าฝ่ากันฝ่าดราม่ามาด้วยกันมันพิสูจน์อะไรได้บ้างไหมคะสำหรับคนนี้
พิสูจน์ได้เยอะมากเขาไม่เคยไปไหนเลย
อืม
ตกใจเหมือนกันที่แบบไม่มีสักวัน คือปกติเขาอาจจะกลับบ้านบ้างเดือนละสองสามครั้ง
อืม
แต่ตั้งแต่เจอดราม่าคือไม่กลับเลย เพราะว่าเขาเขาไม่รู้ว่าเราจะร้องไห้เมื่อไหร่อีกอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ข้างๆตลอด
แสดงว่าถ้าเขามาขอแต่งงานเราก็ say yes ได้เลย
ได้ค่ะ
เอาเลยไหมลูก
แต่ว่าคุยกัน
วันนี้สื่อเยอะนะวันนี้
เขาก็คุยกันค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งพาดหัวค่ะว่าจะแต่งงานนะคะขอเวลาทำงานอีกแป๊บหนึ่ง
อยากขอบคุณอะไรเขาไหมที่เขาอยู่เคียงข้างเราตลอด
โอ้ขอบคุณค่ะ การกระทำบอกทุกวันอยู่แล้ว
แสดงว่าเรา
อะไรเนี่ย
ยิ้มใหญ่เลย
แสดงว่าเราก็แอบหวังว่าผ่านเรื่องร้ายๆมามันก็จะมีข่าวดีๆ
ต้องมีใช่ค่ะหนูว่าชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง
ตามา
ดังได้ก็ดับได้ ดับได้ก็สร้างใหม่ได้ค่ะ
แต่ทุกวันนี้สถานการณ์ทุกอย่างค่ายเพลงอะไรกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างค่ายใหม่เพื่อสร้างสร้างฐานความมั่นคงให้กับน้องๆที่ยังอยู่
ค่ายใหม่นี่คือ
ชื่อค่ายใหม่
เหมือนลงทุนเพิ่ม
ค่ายเดิมแต่สร้างตึกเพิ่มขยายขึ้น
ทำให้เป็นเรื่องราวมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
โอเคไหมโอเคขอบคุณครับ
เจนนี่ตรงกลางค่ะเจนนี่ตรงกลางค่ะ
เจนนี่ตรงนี้ด้วยค่ะ